สวัสดีค่ะพ้อกับคำเลาะ Channel นะคะมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเปิดโทนวิทยุสื่อสารนะคะ วันนี้จะเป็น MS Marshal รุ่น MS12 นะคะ มี Viper พร้อมนะคะ Viper 1S แล้วก็จะเป็นทางด้าน Alpha ด้วยนะคะ CB 2S นะคะ ตอนนี้เขาตั้งอยู่ช่องหลักอยู่ที่ช่อง 77 พี่น้องจ้าช่อง 77 อันนี้ก็ช่อง 77 นะคะ แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งก็จะเป็นช่อง 77 เหมือนกัน มีทั้งหมด 3 เครื่องนำกันนะคะ ตั้งโทนเพื่อหยังเพื่อบ่ให้คลื่นภายนอก หรือว่าสัญญาณภายนอกรบกวนเรา อันนี้จะเป็นคลื่นจะเป็นช่องย่อยนะคะ ช่องแม่ช่องหลักก็คือ 77 พี่น้องจ้านะคะ คนอื่นเขาก็ 77 หน่วยงานอื่นเขาก็ 77 เช่นกันกับเรานะคะ ดังนั้นถ้าเฮาตั้งช่อง 77 เหมือนกันหมดทุกหน่วยงานนะคะ เวลาเฮาใส่จั่งซี้มันก็สิคุยกันบ่ฮู้เรื่องนะคะ คุยงานกันไม่รู้เรื่อง ดังนั้นต้องไปตั้งช่องย่อยอีกทีหนึ่งนะคะเริ่มจากเปิดโทนกันเลยพี่น้องจ้าไปที่ฟังก์ชันนะคะ กดตัว F แล้วก็ไปที่เลข 7 ได้เลยค่ะ ไปเลข 7 เลื่อนขึ้นพี่น้องจ้า ตอนนี้ปิดอยู่นะคะ เลื่อนขึ้นเลยนะคะ อยากได้ช่องใด มีหลายช่องให้เลือกพี่น้องจ้าอ่ะอย่างคำเราเอาเป็นช่องที่ 2 ก็แล้วกันนะคะ แล้วก็กด F ยืนยันอีกทีนึงนะคะ จะสังเกตเห็นว่ามีลำโพงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเปิดโทนเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการเปิดโทนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคำเราจะทดสอบว2ว2ทดสอบ อันนี้คือเปิดโทนเรียบร้อยนะคะ เครื่องนี้ยังไม่ได้เปิดโทนนะคะว2ทดสอบไม่ได้ยินนะคะบ่ได้ยินเลย ดังนั้นเราสิมาเปิดเครื่องนี้นะคะ เปิดโทนอีกเครื่องนี้คือกันพี่น้องจ้า เช่นเดียวกันไปที่ F เลข 7 นะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลยพี่น้องจ้า ให้ช่องตรงกันนะคะ ช่องตรงกันแล้วก็ยืนยันปุ๊บ อันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้ว 2
ว2ทดสอบทดสอบ ทดสอบว2ว2
ได้ยินพี่น้องจ้านะคะ อันนี้ก็คือการเปิดโทนวิทยุสื่อสารนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วว2ทดสอบ เครื่องนี้ยังไม่ได้เปิดนะคะ ทั้งสองเครื่องกระซิบได้ยินว2ว2ทดสอบ เห็นบอนะคะ ทดสอบบได้ยินว2ว2น่ะ เห็นไหมนะคะ แต่เครื่องนี้
ว2ว2ทดสอบ
เป็นการเปิดโทนเรียบร้อยนะคะบ่ได้มีอีหยังหลายพี่น้องจ๋านะคะ จังใดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคำเลาะ Channel แน่เด้อสวัสดีค่ะ